สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟหลังจากที่เราฝึกหาจุด Impact ของ Driver แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกแบบฝึกการหาจุด Impact ของการตีเหล็ก เริ่มต้นครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า เวลาเรายืนตีเหล็กเหล็กเวลายืน set up มือเราจะอยู่ข้างหน้าลูกกอล์ฟนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามุมด้านข้างนะครับ เวลาที่ถ้าลากเส้นตรงจากก้านไม้มันต้องผ่านบ่าประมาณบ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะไม่ยืน set up ให้มืออยู่หลังลูก ซึ่งนักกอล์ฟหลายท่านนะครับ เวลายืน set up แล้วปรากฏว่ามือมันอยู่ข้างหลังลูกเล็กน้อยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเวลาตีอาการก็คือมันจะตีโดนบางๆหน่อย รอย divot ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็โดนเหมือนถากหญ้าบางๆนะครับ อันนี้ก็จะมีผลเกี่ยวกับการยืน set up ที่มืออยู่หลังลูกนะครับ นี่วิธีการหาจุด Impact ของการตีเหล็ก สิ่งแรกเวลาเรายืนมือเราอยู่หน้าลูกแบบนี้ครับ ให้ขึ้นมาปกติเหมือนที่เราขึ้นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ขึ้นมาปกติ แล้วสิ่งแรกที่เราต้องนึกถึงก่อนเลยครับว่าเวลาที่เราเข้าปะทะลูกแบบนี้ครับ น้ำหนักมันต้องอยู่ข้างซ้ายเยอะกว่าข้างขวานะครับ ขาขวามีการหมุนหรือส้นเท้ายกเล็กน้อยนะครับ ไม่อยากให้รู้สึกว่าเวลาตี Impact แล้วส้นเท้าไม่ขึ้นเลยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอย่างเงี้ยมีโอกาสที่น้ำหนักมันจะย้อนกลับไปด้านขวาได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงตอน Impact ครับ เวลาที่เรา back swing ขึ้นไปแล้วนะครับ เวลาที่เรา down swing เรามีการถ่ายน้ำหนัก แล้วมีการหมุนสะโพกมา ให้มือมาถึงประมาณขาขวานี้ก็ได้ครับ ให้ถึงประมาณขาขวานะครับ สังเกตว่ามือขวาผมอยู่ในมุมแบบนี้ นะครับ มุมแบบนี้ให้สร้าง feel นะครับ feel แค่ความรู้สึกว่าให้มือขวากับ 2 มือเนี่ยครับ ให้มือขวาดีดออกมาตรงๆแบบนี้นะครับ จากที่มันพับอยู่อย่างนี้ ให้ดีดออกมาแบบนี้ครับ ให้อารมณ์เหมือนเราจะตบมืออย่างเงี้ยครับ ตอนแรกมือเราอยู่มุมนี้ครับ เราดีดออกมาเพื่อที่จะตบมือนะครับ ถ้าดีดมาไม่ปล่อยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มือมันก็จะนำหน้าลูกหน้าไม้ก็จะเปิด ให้ความรู้สึก นะครับ มันต้องหาจังหวะในการ Impact ของเรา แต่เราจะไม่ใช้วิธีการคว่ำเข้ามาแบบนี้ครับ ให้ความรู้สึกว่าเราเหมือนเราดีดมือออกมาอย่างนี้ครับ จากที่มันเป็นบานพับแบบนี้ แล้วก็ดีดออกมาแบบนี้ ขึ้น ถ่ายน้ำหนักไปซ้าย นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ มืออยู่ที่ขาขวาแล้ว จากข้อมือขวาที่มันหักพับอยู่แบบนี้ครับ แล้วเราดีดออกไป พอจังหวะดีดสังเกตไหมครับว่าขาข้างนี้มันจะไม่งออยู่แบบนี้ครับ มันจะตรงขึ้นมาหน่อย แต่ว่ามันจะไม่ตรงแบบนี้เลย มันจะงอนิดเดียวครับ เข้าถ่ายน้ำหนักมาซ้าย มือ drop ลงมาแล้วครับ ดีด มุม Impact มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูว่าถ้าเราไม่มี Impact Back ให้เห็น เวลาเราขึ้น Back Swing ปกติครับ Down Swing เราถ่ายน้ำหนักมาทางซ้ายนะครับ บวกกับการหมุนตัวเห็นไหมครับ หมุนลำตัวนะครับ หมุนสะโพกด้วย แล้วเข้าปะทะลูกสังเกตมือครับ นะครับ มือเราก็จะอยู่หน้าลูก มันก็จะเป็นมุมกดนะครับ จุดสังเกตอย่างหนึ่งที่เราเห็นชัดเจน กระดุมเสื้อของผมมันจะอยู่ตรงกลางลูกกอล์ฟพอดี เพราะฉะนั้นในจังหวะที่เรา Impact กระดุมเสื้อผมจะล้นมาข้างหน้าลูกกอล์ฟเล็กน้อยนะครับ จะไม่อยู่ข้างหลังหรืออยู่ที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นมุม hit down ได้นะครับ ฝึกเช็คตัวเองว่ามือเราอยู่หน้าลูกหรือเปล่า น้ำหนักเราอยู่เท้าซ้ายไหมลองฝึกดูนะครับ